สวัสดีครับ ผมเอนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง โควิด สิบเก้า แต่ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยที่มันดังอยู่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการอันดับแรกคือผ้าหน้ากากอนามัยถูกไหมครับ หน้ากากอนามัยที่เราซื้อกันมาเนี่ยเรามั่นใจไหมครับว่ามันใช้ป้องกันได้เป็นมีแบบประสิทธิภาพมีประสิทธิผลจริงๆนะครับ อันเนี้ยพอดีว่าเพื่อนผมที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยซึ่งเป็นชาวจีนเลยเนี่ยเขา ให้วิธีมาแบบง่ายๆในการทดสอบหน้ากากอนามัยเพราะที่จีนก็ของปลอมเยอะมาก ตอนนี้ก็แพร่ระบาดในเมืองไทยก็เยอะมาก ฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไง เขาบอกให้ลองจากไฟแช็กเนี่ยครับทั่วไปเนี่ยที่เราอย่างเงี้ยถ้าเราใส่ปุ๊บแล้วเราเป่าเนี่ยมันดับเนี่ยคือใช้ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองดู อันนี้คือที่แฟนผมนะเขาซื้อมาแถวย่านประตูน้ำแล้วกัน ไม่ต้องบอกว่าอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวนี้ระบาดเข้าห้างแล้วด้วย ก็ตามทั่วไป อันนี้สิบชิ้นซื้อมาหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แม่คงแม่ค้าบอกสามชั้นใช้ได้อย่างดีเลยอ่ะ เรามาลองดูกันนะครับ ว่ามันใช้ได้ดีจริงไหมนะครับ อ่า อันนี้ปึ๊บ เนี่ย อุ้ย เป่าดับแล้วเห็นไหมเอาอีกที เป่าดับแล้ว แสดงว่า เชื้อไวรัสเนี่ย หรือเวลาเราไอจามเนี่ยปุ๊บมันก็ทะลุออกมาเลย หรือถ้าเกิดเราเดินเหินเดินไปเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์ทะลุผ้าเข้ามาหาเราได้ เหมือนกัน คราวนี้เราลองเปลี่ยนมาดูขององค์การเภสัชบ้านเราดูนะครับ อันนี้แกะจากกล่องเลยเนาะ กล่องประจำบ้านเนี้ย อันนี้โอ้โหซื้อมานานมากแล้วนะครับ ที่เป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยครับ ที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ผลิตจากองค์การเภสัช ซึ่งแบบนี้ในบ้านเราปลอมเยอะมาก โคตรเยอะเลยเนาะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลจริงๆนะครับ ทดสอบแบบนี้เหมือนกัน อ่ะ เอาสีเขียวออกข้างนอก นะครับ นะครับ ไม่ดับ แสดงว่า มันป้องกัน เชื้อไวรัสเวลาเราไอจามเนี่ยได้ดีนะครับ ไม่สามารถออกไปได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นของนำเข้ามาของ Atomy นะครับ อันเนี้ยมัน มีซีลเฉพาะส่วนด้วยป้องกันนะครับ ว่าการเอาของรีไซเคิลมาใช้นะครับ อันนี้เราแกะได้ทรงมันเป็น V shape เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสำหรับให้หายใจสะดวก ได้ข่าวว่าอันเนี้ยกรองห้าชั้นนะครับ แล้วก็สามารถกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป่าจนเหนื่อย โอ้ยแว่นหลุดเลย อ่ะ อันนี้ครับ ฝากเป็นทริคง่ายๆ ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปลอง ทดสอบดูกันนะครับ ถ้าสาระนี้ดูแล้วมีประโยชน์ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์แบ่งเพื่อนๆกลุ่มอื่นๆเนี่ยให้เขาได้ลองทดสอบกัน เพราะว่าสินค้าเนี่ยที่มีอยู่ในบ้านของคุณเนี่ยได้ลองดูว่ามันใช้ได้จริงๆหรือเปล่า กลัวจะใช้ไม่ได้จริง ต่อให้เราป้องกันตัวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวอันตรายนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ ตึ๊บตึ๊บ